สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ วันนี้เราจะมาผัดสะตอไม่ใส่กะปินะครับ เป็นหมูส้มนะครับ ยายคำภูทำเองนะครับ อร่อยมากนะครับ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ มีสองสูตรครับ มาทำสูตรที่หนึ่งสำหรับคนกินเผ็ดไม่ได้นะครับวัยสวทำให้คุณแม่เองนะครับ คุณยายคำภู ตั้งกระทะร้อยปียายคำภูนะครับ น้ำมันร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยนะครับ ประมาณสองกลีบ ไม่ใส่พริกนะอันนี้เป็นผัดสะตอให้คุณยายคำภูกินนะครับ สูตรที่หนึ่งคือสูตรไม่เผ็ดนะครับ ไม่ต้องให้มันเหลืองมากนะ เอาแค่พอหอมพอ ถ้าไม่งั้นถ้ามันเหลืองเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ ใส่กระเทียมเสร็จแล้วตามด้วย หมูนะครับ อันนี้เป็นหมูไม่ธรรมดา มันเป็นส้มหมูสมุนไพรนะครับ สูตรยายคำภูอร่อยมากเลยนะครับ ตามด้วยลูกชิ้นครับผม ซอสฝาเขียวนะครับ แล้วก็รสดีนะครับผงชูรสเราไม่ใส่นะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับผม ตามด้วยน้ำตาลทรายตามชอบเลยนะครับ ทุกคน เราบอกส่วนผสมไปแล้วนะครับ ไปปรับรสปรับเพิ่มตามชอบนะครับ ผัดเครื่องให้เข้ากันเลยนะครับ หอมมากเลย อืม แค่นี้ก็หอมแล้ว หมูเริ่มสุกนะครับ เราก็จะใส่สะตอลงไปนะครับ ผมตามชอบอีกนั่นแหละครับผม ใส่สะตอลงไปนะครับ ผัด ยายคำภูทานสะตอมากไม่ได้นะครับ คุณหมอบอกว่า จะมีผลต่อไตเนาะอายุมากแล้วแปดสิบสามนี่นี่สำหรับคนสวนะครับ ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ ประมาณหยิบมือหนึ่ง แล้วเราก็ปิดแก๊สเลยครับผม ปิดแก๊สเลยครับ ปิดแก๊สแล้วเราก็ จัดเสิร์ฟ รู้สึกว่าหอมทะลุจอไหมทุกคน สำหรับคนไม่กินเผ็ดเสร็จไปแล้วนะครับ เราก็มาจะทำสูตรเผ็ดนะครับ แบบไม่ใส่กะปิอร่อยง่ายๆกันนะครับ ไม่ต้องล้างกระทะนะครับ เติมน้ำมันลงไปนะครับ โขลกพริกกระเทียมนะครับ ความเผ็ดตามชอบเลยครับทุกคนใส่ลงไปเลยนะครับ นี่พริกกระเทียมไม่ต้องผัดให้เหลืองมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยถ้าให้มันเหลืองเนี่ยเวลาเราใส่หมูผัดกระเทียมมันอาจจะไหม้นะครับ เอาแค่แบบพอให้มีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับผม ไม่ต้องรอให้เหลืองนะครับ หอมแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่หมูนะครับ จะใช้หมูสดก็ได้ แต่ว่าของเราวันนี้เราจะกิน ส้มหมูสมุนไพรตะไคร้หอมของคุณยายคำภูนะครับ ผัดใส่สะตอนะครับหอมมากเลย วิธีทำส้มหมูสมุนไพรเราทำคลิปไปแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้เลย เราแจกสูตรแล้วนะครับ ตามด้วยซอสฝาเขียวครับทุกคน ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็รสดีนะครับ ตามชอบเลยทุกคน น้ำตาลทรายนะครับ เล็กน้อยตามชอบนะครับ แล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ แป๊บเดียวหมูก็สุกแล้วเพราะว่าเราหั่นชิ้นเล็กนะครับ หรือชิ้นพอดีคำ นี่เป็นส้มหมูสามชั้นผัดสะตอนะครับ เอาละหมูเริ่มสุกใช่ไหมครับ ตามด้วยสะตอนะครับ ผัดสะตอนะครับ คนประมาณ สองสาม ครั้งนะครับ เราก็ตามด้วยลูกชิ้นนะครับ ผมลูกชิ้นสุกแล้วนะครับ ผัดลงนี่ผัด พอเข้าเครื่องนะครับ ผัดให้เข้าเครื่อง ตามด้วยพระเอกนะครับ ใบกะเพรานะครับ ผมใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะครับหอมมากเลยนะครับ พอใส่ใบกะเพราเราก็ปิดแก๊สเลยนะครับ ผม ปิดแก๊สเลยครับ ผมเราก็จะ คนเล็กน้อยนะครับ พอให้กะเพราสลบแล้วก็จัดเสิร์ฟครับน่ารับประทานมากเลยนะครับ เป็นยังไงล่ะครับ จัดเสิร์ฟกันครับทุกคน มาครับทุกคนมารับประทานอาหารกันครับ ตักข้าวเลยนะครับข้าวสวยร้อนๆนะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ channel ด้วยนะครับ โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ